สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ปลุกไฟในใจ พอดแคสต์ที่จะพาเราไปสำรวจความจริงของชีวิต และค้นหาแรงบันดาลใจจากภายในที่หลับไหลอยู่ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเรากำลังใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้ทำอะไรบางอย่างซ้ำไปซ้ำมา ตื่นเช้ามาก็หยิบโทรศัพท์ก่อน เลื่อนดูหน้าจอที่เต็มไปด้วยข่าวสาร แล้วก็รีบอาบน้ำแต่งตัว ออกจากบ้านไปเผชิญหน้ากับรถติด ไปทำงาน ทำงาน กลับบ้าน แล้วก็เข้าสู่วงจรเดิมอีกครั้ง ในทุกๆวัน เราทำทุกอย่างเหมือนเดิม กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง และดูเหมือนว่าเราจะมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นดี แต่ลึกๆแล้ว มันมีความรู้สึกที่ค้างคาอยู่ในใจใช่ไหมครับ มันเหมือนกับเรากำลังวิ่งแข่ง แต่มองไม่เห็นเส้นชัย เราพยายามที่จะไปให้ถึง พยายามที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้น รวยขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ยิ่งวิ่งเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเรา เรากำลังทำในสิ่งที่โลกบอกให้เราทำ ทำตามความคาดหวังของคนอื่น ทำตามกรอบที่สังคมสร้างขึ้นมา จนในที่สุดเราก็เริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ มันคือชีวิตของเราเองจริง ๆ หรือเปล่า แล้วเราก็เริ่มตั้งคำถาม คำถามที่ยากจะหาคำตอบ เราเริ่มรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง บ้านที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ เต็มไปด้วยของที่อยากได้ แต่กลับไม่มีความสุข เราหาความสุขจากสิ่งภายนอก ซื้อของ กินอาหารอร่อยๆ ไปเที่ยว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ให้ความสุขกับเราได้จริง แต่มันก็เหมือนกับการเติมน้ำลงในแก้วที่ก้นรั่ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะเราลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการเติมเต็มจากภายนอก แต่มาจากการเติมเต็มจากภายใน เราวิ่งตามหาอะไรบางอย่างที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราสมบูรณ์ แต่เราลืมไปว่าตัวเราเอง จิตใจของเราเอง คือสิ่งที่เราต้องดูแลก่อนเป็นอันดับแรก ลองจินตนาการตามผมนะครับ จิตใจของเราก็เหมือนกับท้องฟ้า ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ สวยงาม มีสีสันที่หลากหลาย แต่ในแต่ละวันท้องฟ้าก็จะมีเมฆก้อนเล็กก้อนใหญ่ลอยผ่านไป บางวันก็มีเมฆฝนดำมืด บางวันก็มีเมฆขาวสะอาด เมฆเหล่านั้นก็คือความคิดและความรู้สึกของเราเอง ความคิดที่ว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่ง ฉันน่าจะทำแบบนั้น ความกังวล ความโกรธ ความเศร้า มันลอยเข้ามาปกคลุมจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็หลงคิดไปว่า เราคือเมฆก้อนนั้น เราคือความโกรธ เราคือความเศร้า เราคือความกังวล แต่จริงๆแล้ว เราไม่ได้เป็นเมฆก้อนนั้นครับ เราเป็นท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เพียงแค่เฝ้ามองเมฆที่ลอยผ่านไป ท้องฟ้าที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเมฆจะหนาแค่ไหน ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้าอยู่วันยังค่ำ น้ำเสียงจะเริ่มนุ่มนวลและช้าลงอีกครั้ง เข้าสู่โหมดการเล่าเรื่อง ลองจินตนาการตามผมนะครับ จิตใจของเราก็เหมือนกับท้องฟ้า ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ สวยงาม มีสีสันที่หลากหลาย แต่ในแต่ละวันท้องฟ้าก็จะมีเมฆก้อนเล็กก้อนใหญ่ลอยผ่านไป บางวันก็มีเมฆฝนดำมืด บางวันก็มีเมฆขาวสะอาด เมฆเหล่านั้นก็คือ ความคิดและความรู้สึกของเราเอง ความคิดที่ว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่ง ฉันน่าจะทำแบบนั้น ความกังวล ความโกรธ ความเศร้า มันลอยเข้ามาปกคลุมจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็หลงคิดไปว่า เราคือเมฆก้อนนั้น เราคือความโกรธ เราคือความเศร้า เราคือความกังวล แต่จริงๆแล้ว เราไม่ได้เป็นเมฆก้อนนั้นครับ เราเป็นท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เพียงแค่เฝ้ามองเมฆที่ลอยผ่านไป ท้องฟ้าที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเมฆจะหนาแค่ไหน ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้าอยู่วันยังค่ำแล้วถ้าเราลองหยุดดูสักนิดล่ะครับ หยุดทุกอย่าง หยุดวิ่ง หยุดทำ แล้วแค่ลองอยู่เฉยๆกับตัวเอง ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต แค่หายใจเข้าและหายใจออก แล้วลองสังเกตดูว่าในช่วงเวลาสั้นๆนั้น เกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าความคิดมันยังคงวิ่งวน ยังคงวุ่นวาย แต่นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง การเดินทางที่ไม่ได้ออกไปไหน แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายใน นี่คือความลับที่หลายคนมองข้าม เคล็ดลับที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด เคล็ดลับที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ไม่ต้องเดินทางไปไกลๆ แต่มันคือการหันกลับมามองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นคือจิตของเราเอง ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณไปสำรวจความเงียบ ความเงียบที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด แต่เป็นความเงียบที่จะปลุกเราให้ตื่น และเป็นเสียงที่ชัดที่สุดเท่าที่เราเคยได้ยินมาครับ ชีวิตที่เหมือนการวิ่งแข่ง วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ จนลืมไปว่า ตัวเราเองกำลังอยู่ที่ไหน และกำลังต้องการอะไรกันแน่ เราพยายามเติมเต็มความสุขจากสิ่งภายนอก แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่เคยพอ เพราะเรากลัวที่จะต้องอยู่กับตัวเองในความเงียบนั้น วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลองเดินทางเข้าสู่ความเงียบนั้นด้วยกันครับ ไม่ใช่ความเงียบแบบไร้เสียง แต่เป็นความเงียบที่อยู่ภายใน ที่ถูกบดบังด้วยเสียงรบกวนมากมายในชีวิตประจำวัน ลองหลับตาลงสักครู่ก็ได้นะครับ แล้วลองจินตนาการว่า คุณกำลังนั่งอยู่กลางป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ รอบตัวไม่มีสิ่งก่อสร้าง ไม่มีเสียงรถยนต์ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ มีแค่เสียงลมพัดแผ่วๆ เสียงนกที่ร้องอยู่ในระยะไกล และความเงียบสงบที่โอบล้อมคุณเอาไว้ ในตอนแรก คุณอาจจะรู้สึกไม่คุ้นชิน อาจจะรู้สึกอึดอัด เหมือนไม่มีอะไรให้ทำ ความคิดอาจจะยังคงวิ่งวุ่น คิดถึงเรื่องงาน เรื่องที่ต้องไปจ่ายบิล เรื่องที่ทะเลาะกับใครบางคนเมื่อวานนี้ มันเป็นเรื่องปกติครับ เหมือนกับท้องฟ้าที่เมื่อไม่มีเมฆหมอก เราก็จะเริ่มเห็นฝุ่นละอองที่ลอยอยู่ในอากาศชัดเจนขึ้น แต่ถ้าเราแค่เฝ้ามองมัน ไม่ตัดสิน ไม่เข้าไปยุ่งกับมัน ฝุ่นเหล่านั้นก็จะค่อยๆจางหายไป ความเงียบมันมีพลังพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือมันจะค่อยๆคัดกรองเสียงต่างๆออกไป จนในที่สุด เหลือแต่เสียงเดียวที่ชัดที่สุด นั่นคือเสียงที่ดังออกมาจากจิตของเราเอง มันอาจจะเป็นเสียงที่บอกว่า ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่ชอบสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือฉันอยากจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากนี้ มันอาจจะเป็นเสียงของความเจ็บปวดที่ถูกเก็บซ่อนไว้ เสียงของความฝันที่ถูกลืมเลือนไป เสียงของความต้องการที่แท้จริงของเรา เสียงที่เราพยายามจะปิดหูหนีมาตลอด ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่เราทำอะไรไปตามความเคยชิน เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนสัญชาตญาณของการหลีกหนี หลีกหนีจากความรู้สึกไม่สบายใจที่มาจากข้างใน เราเลยต้องหาอะไรบางอย่างมาเพื่อทำให้ตัวเองยุ่งอยู่เสมอ เพราะถ้าเราว่าง เราจะถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงภายใน ซึ่งบางครั้งมันก็เป็นความจริงที่เรายังไม่พร้อมจะยอมรับ
แต่เมื่อเรากล้าที่จะหยุด กล้าที่จะนั่งอยู่ในความเงียบ กล้าที่จะมองดูจิตของเราอย่างที่มันเป็น เราจะพบว่า ความจริงนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จิตของเรามันไม่ได้ต้องการให้เราหนีไปไหน มันแค่ต้องการให้เรากลับมาอยู่กับมัน เหมือนกับเด็กน้อยที่หลงทาง เขาไม่ได้ต้องการให้คุณซื้อของเล่นชิ้นใหม่ให้ เขาแค่ต้องการให้คุณโอบกอด และบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ จิตของเราก็เช่นกันครับ มันแค่ต้องการการรับรู้ ต้องการการยอมรับ และต้องการความรักความเข้าใจจากเราเอง การเห็นจิต มันไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือยากเกินเอื้อม มันอาจจะเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการที่เราแค่รู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง ลองดูนะครับ ในขณะที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้ ลองแค่รู้สึกถึงลมที่กำลังผ่านจมูกของคุณเข้าไป และผ่านออกมา ไม่ต้องพยายามหายใจให้ลึก ไม่ต้องพยายามควบคุมมัน แค่รับรู้ว่าลมหายใจนั้นกำลังทำงานของมันอยู่ ในระหว่างที่คุณรับรู้ลมหายใจ คุณอาจจะพบว่าความคิดต่างๆ ยังคงลอยเข้ามาในหัว ไม่เป็นไรครับ อย่าไปหงุดหงิดกับมัน แค่รับรู้ว่า อ๋อ ความคิดนี้กำลังเข้ามา แล้วก็กลับไปสนใจลมหายใจของเราอีกครั้งหนึ่ง การฝึกแบบนี้ คือการฝึกที่จะเป็นผู้เฝ้ามอง เป็นผู้เฝ้ามองความคิด ผู้เฝ้ามองความรู้สึก โดยที่เราไม่ได้เข้าไปยึดติดกับมัน ไม่ได้เข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี แค่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณไปเรียนรู้เคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุด เคล็ดลับที่ใช้เวลาเพียง1 นาที เพื่อให้คุณได้กลับมาเชื่อมต่อกับจิตใจของคุณอีกครั้ง แล้วคุณจะพบว่า บ้านที่แท้จริงของเรา อยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ข้างนอกอย่างที่เราเคยคิดเลยครับ
ผมจะพาคุณไปค้นพบเคล็ดลับ ที่ผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มันคือเคล็ดลับที่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเดินทางไปไหน และใช้เวลาเพียงแค่1 นาที คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีทางเลือก เหมือนกำลังถูกบังคับให้ทำอะไรบางอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ความรู้สึกนี้มันจะกัดกินเราไปเรื่อยๆ จนเรากลายเป็นคนขี้บ่นหงุดหงิดง่าย และรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวมันดูแย่ไปหมด แต่ในความเป็นจริง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกครับ มันอยู่ที่โลกภายในของเราเอง เราไม่ได้ถูกบังคับให้ทำอะไร เราแค่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยแรงปฏิกิริยา หรือ reaction เมื่อมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เราก็จะแสดงปฏิกิริยาตอบโต้กลับไปทันที โดยที่เราไม่ได้หยุดคิด ไม่ได้หยุดทบทวนเลยว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ สมมุติว่า คุณกำลังขับรถ และมีรถคันหนึ่งขับปาดหน้าอย่างกระทันหัน ปฏิกิริยาแรกของเราคืออะไรครับ อาจจะเป็นความโกรธ หงุดหงิด และก็บีบแตรไล่ หรืออาจจะตะโกนด่าทออยู่ในรถคนเดียว ทั้งหมดนี้คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะเราไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองได้หายใจ ได้คิด เราตอบสนองทันทีที่อารมณ์นั้นเข้ามา แต่ถ้าเรามีสติล่ะครับ มีเคล็ดลับ1 นาทีที่ผมกำลังจะบอกคุณ มันจะเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมด เมื่อรถคันนั้นปาดหน้า แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์โกรธเข้ามาครอบงำ ให้คุณลองทำแบบนี้ครับ หยุด หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วหายใจออก ในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่วินาทีนั้น คุณกำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือการสร้างพื้นที่ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับปฏิกิริยาตอบโต้ของเรา พื้นที่เล็กๆ นี้แหละครับ ที่เราจะสามารถกลับไปเป็นผู้เลือกได้อีกครั้ง เมื่อคุณหายใจเข้าไป คุณกำลังดึงสติกลับมา คุณกำลังกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และคุณก็จะได้เห็นว่าความโกรธนั้นมันกำลังเข้ามา แต่คุณไม่ได้เป็นความโกรธนั้น คุณเพียงแค่เห็นมัน เห็นมันเหมือนกับเห็นเมฆที่กำลังลอยเข้ามา เมื่อคุณหายใจออก คุณกำลังปล่อยให้ความโกรธนั้นจางหายไป คุณไม่ได้ยึดติดกับมัน คุณไม่ได้ให้พลังงานกับมัน และในที่สุด เมื่อคุณได้พื้นที่ให้ตัวเองได้คิด คุณจะสามารถเลือกที่จะตอบสนองในทางที่แตกต่างออกไปได้ คุณอาจจะแค่ยิ้มแล้วคิดในใจว่า ไม่เป็นไร หรืออาจจะแค่ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นผ่านไป โดยที่อารมณ์ของคุณยังคงปกติ ไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนเลย นี่คือความหมายของการเห็นจิตใน1 นาทีครับ มันไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ใช่การนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่มันคือการฝึกที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต กลับมาเป็นผู้เฝ้ามองความคิดและอารมณ์ของเรา ไม่ใช่การเข้าไปเป็นทาสของมัน เคล็ดลับนี้ไม่ได้ใช้แค่เรื่องขับรถปาดหน้าเท่านั้นนะครับ แต่คุณสามารถใช้มันได้กับทุกสถานการณ์ที่เข้ามากระทบจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกแย่ เรื่องงานที่ไม่เป็นไปตามแผน หรือแม้แต่ความรู้สึกว่างเปล่าที่เกิดขึ้นมาเองเฉยๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตอบสนองด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี แค่หยุด หายใจเข้า แล้วหายใจออก เพียงเท่านี้คุณก็จะได้กลับมาควบคุมชีวิตของคุณอีกครั้ง คุณจะได้กลับมาเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ และนั่นแหละครับ คือความลับที่ทรงพลังที่สุด เคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิต มันไม่ได้อยู่ที่การหาอะไรมาเติมเต็มจากภายนอก แต่คือการกลับมาที่บ้านของเราเอง บ้านที่ชื่อว่า จิตใจ บ้านที่เรามักจะละเลย แต่เป็นบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัยที่สุดในโลก
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้สำรวจด้วยกัน จากการตั้งคำถาม เข้าสู่ความเงียบ และจบลงด้วยเคล็ดลับง่ายๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ ผมอยากจะฝากคำถามสุดท้ายเอาไว้ ให้คุณได้คิดต่อ แล้ววันนี้ คุณได้ให้เวลา1 นาทีกับบ้านของคุณแล้วหรือยังครับ